วันนี้ก็ได้มีภาพหลุดโลโก้ของขบวนการเซนไตที่จะมารับไม้ต่อจากคิงโอเจอร์ BAKUAGE SENTAI BOONBOOMGER จากโลโก้ก็ชัดเจนนะครับว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับรถและจากลวดลายด้านหลังที่เป็นลักษณะของมิเตอร์ก็พอบอกกันได้ว่าขบวนการนี้ก็น่าจะซิ่งกันสุดๆอย่างแน่นอนแวบแรกที่ผมเห็นโลโก้นี้ผมก็คิดว่าดูมีความเป็นโกออนเจอร์อยู่เยอะเลยทีเดียวแล้วถามว่าโลโก้นี้จะเป็นของจริงหรือเปล่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของผมก็บอกว่าของจริงแน่นอนแต่ยังไงก็เผื่อเปอร์เซ็นต์ไว้กันหน้าแตกไว้หน่อยละกันสำหรับภาพเงาของ BOONBOOMGER จะมีปล่อยมาในนิตยสารเดือนนี้ไหมแหล่งข่าวก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่บอกว่าอาจจะยังไม่มีแต่ยังไงถ้ามีเรื่องราวอัปเดตผมก็จะเอามาลงกันอีกอย่างแน่นอนแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับโลโก้ของ BOONBOOMGER ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ